เค วันนี้เป็นวันที่อากาศดีหน้าร้อนก็กำลังจะมา ทุกคนก็อยากจะมีผิวพรรณที่ดีสดใสแล้วก็เปล่งปลั่งรับหน้าร้อน summer กันใช่ไหมคะ ทีเนี้ยวันนี้นาเนี่ยมี item ดีๆ ที่จะมาแนะนำสาวๆ ที่อยากจะมีผิวสวยผิว glow แล้วก็ เอ่อมีเซรั่มนะคะที่จะเข้าไปรักษาเข้าไปดูแลได้ตรงจุด กับของเราเลยนะคะ เพราะว่ามีใน Artistry ของเราเท่านั้นที่จะเป็นเซรั่มแต่ละแต่ละจะได้ดูแลแต่ละจุดของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าหน้าตารูปร่างคุณลักษณะประโยชน์เป็นอย่างไรนะคะ อ่าทุกคนเห็นหน้าเรานะ Artistry ของเรานะคะก็คือมีชื่อว่า Artistry Signature Select Personalized Serum ก็คือ Artistry Serum ที่ออกแบบเฉพาะบุคคลนั่นเองนะคะ อ่าอย่างแรกเลยนะคะก็คือนี่แหละ ผิวที่แบบดู glow ดูใส ดูสว่าง ดูแบบไม่มีจุดด่างดำดูแบบเดินไปด้วยความมั่นใจนะคะแบบเผยผิวของเราแบบ glow สวยได้นะคะแล้วก็ เอ่อสามารถดูแลได้ จากภายในแล้วก็ภายนอกอ่าทีนี้การบำรุงผิวเนี่ยอันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าทำไมเราจะต้องมีซีรั่มนี้อ่าซีรั่มทำไมต้องเป็นซีรั่มทำไมต้องเป็น Artistry ทำไมต้องเป็นเอ่อ solution ที่ตอบโจทย์ผิวตัวนี้นะคะ ก็ในซีรั่มเนี่ยเราเนี่ยใช้เป็นประจำทุกวัน แล้วมันมีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแทรกซึมลงสู่ผิวได้ดี มีประสิทธิภาพในการดูแลผิวของเราเนี่ยได้ดีนะคะ อ่าซีรั่มเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ดูแลผิวอย่างมีประสิทธิภาพ บางคนบอกใช้ครีมก็พอแล้วมั้ง อ่ะถามว่าใช้ครีมก็พอก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอยากดูแลให้มันลึกกว่านั้นอ่ะ ถ้าเรามีซีรั่มที่บำรุงก่อนให้มันลงลึกถึงใต้ชั้นผิวก่อนที่จะลงครีม อันนั้นก็คือเป็นการดูแลที่แบบ คือคือค่อนข้างที่จะได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่าถ้าเราทาครีมมันอาจจะได้ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันอยู่แค่บริเวณเปลือกผิวใช่ไหมคะอ่าเซรั่มเนี่ยมันมีความเข้มข้นสูง แล้วก็มันมีส่วนผสม ที่มันมีประสิทธิภาพในการจัดการปัญหาผิวของเรานะคะ แล้วก็มันมีมอยเจอไรเซอร์ถึง สองจุดห้า เท่า สามารถที่จะแทรกซึมลึกลงสู่ชั้นผิวนะคะ ในชั้นใต้ผิวของเราได้ดีกว่า เพราะเขาเนี่ยต้องเอ่อได้ออกแบบมาโดยมีอนุภาค ของซีรั่มซีเลสล่อซึมลงไปใช้ชั้นใต้ผิวหนังได้ดี เพราะว่าชั้นผิวหนังของเราเนี่ยมันมีคุณลักษณะของความหนาแน่นเนี่ยต่างกันนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการจัดการผิว ซึ่งเข้าตรงจัดการตรงกับปัญหาผิวต้นเหตุนะคะ อ่าทีนี้ในลักษณะของซีรั่มเนี่ยมันมันคือคือต้องแบบซึมซาบได้เร็วอ่ะไม่ใช่ทาอยู่ก็ยังลอยอยู่บนผิวนะคะอันนี้ก็คือซึมซาบได้เร็วอ่าแล้วก็มีส่วนผสมที่มันเป็นประสิทธิภาพแล้วก็แทรกลงซึมใต้ผิวได้ดีอ่าออกแบบที่มันคงประสิทธิภาพอยู่แล้วก็มีส่วนผสมเนี่ย คือมาผสมกันแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับมอยเจอไรเซอร์เพื่อให้ผิวสวยแข็งแรงก็คือหมายความว่าเอาซีรั่มเนี่ยมาผสมกับมอยเจอไรเซอร์เพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ทำไมจะต้องเป็นซีรั่มที่ออกแบบเฉพาะคุณ เพราะผิวของผู้หญิงแต่ละคนนะคะมันไม่เหมือนกัน ทีนี้การได้รับการดูแลผิวที่เราต้องการผลิตภัณฑ์มาดูแลเนี่ย เอ่อก็แตกต่างกัน แล้วก็เพื่อจัดการปัญหาผิวหลากหลายของแต่ละคน บางคนบอกฉันมีจุดด่างดำเยอะ บางคนบอกว่าฉันมีริ้วรอย คนบอกว่าฉันอยากให้หน้ามันสว่างใส เพราะว่าหน้าฉันมองอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะตอบโจทย์เฉพาะบุคคลได้นะคะ อ่ะผู้บริโภคเนี่ยชอบที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวเองในทุกๆด้าน Artistry เนี่ยเขาเข้าใจเขาจึงพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้เหมาะสมกับเฉพาะบุคคลนะคะ อันนี้ก็จะมีโปรแกรมวิเคราะห์ผิวนะคะ ซึ่งฐานข้อมูลของผิว Artistry ที่รวบรวมจากคนทั่วโลกเนี่ยกว่า สามหมื่นสองพัน ตัวอย่างเลยนะคะ อ่า ก็คือบางคนเนี่ย บอกว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยต้องใช้ผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยที่จะต้องมาจัดการกับผิวบนใบหน้านะคะ ก็มองหาตัวนั้นตัวนี้มาใช้นะคะ แล้วรู้หรือไม่ว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเนี่ยมีปัญหาผิวมากกว่าหนึ่งอย่าง ไม่มีแค่รอยอย่างเดียวไม่มี มันต้องมีจุดด่างดำด้วยอ่ะ เฮ้ย มันต้องมีสิว มันต้องมีกระ มันต้องมีเออหน้าอย่างนู้นอย่างนี้เพิ่มมานะคะ ไม่ได้แบบปัญหาเดียว <laughs> นะคะ ทีนี้ การดูแลจัดการปัญหาของคุณนะคะ ผิวของคุณเราจะดูแลจัดการยังไงนะคะ อย่างแรกก็ ปัญหาผิวแต่ละชนิดเนี่ยเกิดขึ้นในชั้นผิวที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นของความชุ่มชื้น ความกระจ่างใส จุดด่างดำ ริ้วรอย แล้วก็ความกระชับ ปัญหาผิวแต่ละชนิดเนี่ยก็เกิดขึ้นตามอายุนะคะ สังเกตว่าแบบในช่วงวัยรุ่นถึงวัยประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเนี่ยก็ผิวก็ยังเปล่งปลั่ง นะคะเปล่งปลั่งริ้วรอยก็ยังไม่มานะคะ แต่พอแบบ สามสิบ อัพ สี่สิบ อัพเนี่ยเริ่มมาแล้ว ริ้วรอยเริ่มมาแล้ว มีฝ้ามีกระแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ปัญหาผิวแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อมโยงกัน หมายถึงว่าเอ่อปัญหาผิวหนึ่งปัญหาเนี่ย ทำให้ผิวไม่สามารถฟื้นฟูตามธรรมชาติได้ แล้วก็มีการจัดการปัญหาผิวจึงต้องการทุกปัญหาจัดการปัญหาไปพร้อมๆกันพร้อมกับได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างบางคนเนี่ย เอ่อสมมุติว่าเรา ผิวที่ เป็นจุด อ่าเป็นเป็นหน้าหมองแดดมาหน้าหมองพอหน้าหมองแล้วเป็นไงคะมีจุดด่างดำมีฝ้ามีกระแล้วหน้าที่โดนแดดมาก็จะทำให้เป็นริ้วรอยมากยิ่งขึ้นก็คือพอเราเป็นอย่างนึงมันก็จะเชื่อมไปอีกอย่างนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะ อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้แหละซีรั่มของเราที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคลเลยนะคะ ตัวนี้นะคะขวดของเราก็ทำไมต้องเป็น Artistry ก็คือมีส่วนผสมของธรรมชาติ สมบูรณ์แบบด้วยวิทยาศาสตร์ แล้วก็คิดคิดค้นสูตรเฉพาะคุณธรรมชาติบวกวิทยาศาสตร์ เท่ากับผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับเรานะคะ อันนี้นะคะก็คือทำให้ผิวของเราสุขภาพดีและ นี่ การแสวงหาส่วนผสมจากธรรมชาติก็คือเรามีฟาร์มนิวทริไลท์นะคะที่ได้รับการรับรองแล้วนะคะแล้วก็ควบคุมคุณภาพตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็ควบคุมการสกัดเพื่อให้สารที่มีความเข้มข้น มีนวัตกรรมที่ลงตัวนะคะก็คือมีส่วนผสมจากธรรมชาติมี phyto infused water นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คงประสิทธิภาพของ phytonutrient หมายถึงว่า ผลิตผลิตภัณฑ์ที่เขาเอามาใช้ผลิตผลอ่า คือคือสิ่งสิ่งที่เขามาสกัดเนี่ยจากธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วก็ยังคงประสิทธิภาพของ phytonutrient ที่อยู่ใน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 ผลิตภัณฑ์นั้นเราเรียกว่าอะไรอะทรัพยากรหรือว่า หรือว่าทรัพยากรนั้นนะคะเออที่เรานำมาใช้แล้วก็มันมาจากฟาร์มที่มันปลอดปลอดภัยอ่ะไร้สารเคมีอ่ะเออมาอยู่บนหน้าเราเรามั่นใจได้เลยว่าเฮ้ยเขาเก็บเชอรี่มาเนี่ยมันไม่ได้เอาเชอรี่จากฟาร์มที่มันฉีดยาฆ่าแมลงนะคือเขาดูแลมาอย่างดีตั้งแต่เขาลงเม็ดปลูกจนถึงกระทั่งเก็บเกี่ยวแล้วก็นำมาสกัดแล้วก็ลงมาที่หน้าเราอะค่ะอันนี้ก็คืออยากให้เราเชื่อเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่มันมันอยู่บนหน้าเราจริงที่เราใช้อ่ะ เราไม่ได้ใช้ของแบบเอ่อมีพิษภัยอันตรายใดๆคือให้มั่นใจเออฉันใช้ของดีแล้วแล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาดีอะค่ะเออเนาะ ค่ะแล้วก็สมบูรณ์แบบด้วยวิทยาศาสตร์ base serum เนี่ย เพิ่มการซึมผ่านของส่วนผสม amplifier นะคะสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี phyto infused water ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้จากส่วนผสมห้าชนิดจากนิวทริไลท์ภายหลังการทดสอบแปดชั่วโมงนะคะ อ่าสมบูรณ์แบบด้วยวิทยาศาสตร์ก็คือทำงานร่วมกันนะคะก็คือจะมีส่วนของ เอ่อ hydro probiotic นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นตัว เอ่อตัวตัว H นะคะตัว H ก็คือเป็น hydrate ก็คือจะเป็นพวกให้ความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ตัว W อันนี้ก็เป็นตัวแบบไปเอ่อ diminishing นะคะ อ่าก็ออกแบบมาเฉพาะผิวของแต่ละบุคคลอันนี้สมบูรณ์แบบด้วยวิทยาศาสตร์นะคะความยืดหยุ่นของโครงสร้างผิวที่อ่อนแอลงเมื่ออายุมากขึ้นนะคะการสร้างคอลลาเจน ที่ลดลงเมื่อผิวเสื่อมสภาพอ่าเส้นใยอิลาสตินอ่อนแอลงนะคะแล้วก็เสื่อมสภาพเมื่อคอลลาเจนกับอิลาสตินมีเพิ่มมากขึ้นและแข็งแรงขึ้นจะทำให้ริ้วรอยและความหย่อนคล้อยลดลงนะคะอ่า solution ที่ตอบปัญหาผิวของคุณอันนี้เรามาดูกันนะคะว่า หน้าตาผลิตภัณฑ์ของเราใช้ยังไง แล้วก็มีหน้าตาเป็นยังไงผสมยังไงนะคะ ก็คือจะมีตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น base serum ที่บรรจุเข้มข้นนะคะ จากธรรมชาติของนิวซีไลท์นะคะหนึ่งขวดตรงนี้นะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่า สมบูรณ์ด้วยวิทยาศาสตร์เลือกได้สาม amplifier นะคะ สามารถเอาสาม amplifier ตัวนี้นะคะ ไปผสมได้ในใน base serum หนึ่งขวดนะคะ และเอ่อ amplifier ตัวนี้นะคะ ก็คือจะมีอยู่ห้าแบบนะคะ ให้เราเลือก แล้วก็เป็นขวดซีรั่มของเราหนึ่งขวดนะคะ อ่ามีมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะ อือหือก็ตัวนี้นะคะ base serum ส่วนผสมจากธรรมชาติของนิวซีไลท์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Phyto Water เพิ่มประสิทธิภาพการซึมผ่านผิวเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะมีตัวนี้นะ อ่า ให้เห็นชัดๆว่ามันมีห้าตัว ตัว H นะคะ Hydration Amplifier ก็คือเป็น สำหรับผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะ ไปเพิ่มความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ ตัว B เป็น Brightening Amplifier ก็จะเป็นทำให้ผิวของเรา bright สว่างขึ้นนะคะ W Anti Wrinkle นะคะ ก็คือเป็น ต่อต้านริ้วรอย ก็คือช่วยให้ริ้วรอยของเราเนี่ยตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว F ก็จะเป็น Firming นะคะ ใครที่อยากให้มีผิวที่ firm ขึ้น ก็สามารถที่จะใช้หัวตัวนี้นะคะ แล้วก็ S ก็เป็น Anti Spot ก็ ใครที่มีจุดด่างดำนะคะ เป็นเป็นรอยสิวหรือเป็นรอย รอยรอยกระรอยอะไรก็สามารถที่ใช้ตัวนี้ผสมได้นะคะ ก็คือหยิบมาสามหัว สนใจตัวไหนก็เอามาสามหนึ่งหัวก็ได้สองหัวก็ได้สามก็ได้ค่ะ อย่างมากสุดได้สามนะคะ ในขวดเดียวอ่าออกแบบของตัวเองได้เลย เรามีปัญหาแบบไหนเราก็หยิบตัวนั้นมานะคะ อ่าโอเค อันนี้นะคะก็เป็นเทคโนโลยี Power Infuse เนี่ยนะสามเอาไปใส่ลงไปนะคะ เพื่อความสะดวกในการผสมขวดซีรั่มและฝาออกแบบเพื่อให้ทำงานร่วมกันเพื่อสะดวกในการผสมนะคะ แล้วก็ บรรจุภัณฑ์นะคะ ก็ให้แบบคงความสดใหม่อยู่อะก็คือใหม่ตั้งแต่เราผสมนะคะเออ โอเค ตัวแรกเลยนะคะสำหรับผิวขาดน้ำนะคะ ตัว H นะคะ Hydration บวก Base Serum Amplifier นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นไมโครไมโอมของผิวช่วย ให้ผิวเนี่ยการค้นพบครั้งใหม่เรื่องผิวนะจุลินทรีย์นะล้านตัวนะทั้งดีและไม่ดีก็อยู่บนผิวของเราใช่ไหมคะก็คือแบบมีไมโครไบโอมที่ดีคือผิวเนี่ยมันมีทั้งจุลินทรีย์ตัวดีแล้วก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นให้ตัวดีกับตัวไม่ดีมันอยู่ร่วมกันได้นะคะแล้วก็ปรับสมดุล และน้ำบริสุทธิ์จากธารน้ำแข็งฟยอดเพื่อฟื้นฟูปราการบำรุงนะคะความชุ่มชื้นและเติมเต็มน้ำในผิวค่ะ นี้นะคะ ให้ผิวเนี่ยคงความชุ่มชื้นตลอดวันและทำให้ผิวแข็งแรงเพิ่มความชุ่มชื้นเก็บเก็บกักน้ำให้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะของผู้หญิงพบว่าผิวนุ่มนวลและเรียบเนียนมากขึ้นค่ะ อ่าต่อไปตัวที่สองนะคะ ตัวนี้เป็น Brightening Amplifier บวกด้วย base serum สำหรับพวกคนที่มีผิวหมองคล้ำให้กระจ่างใสนะคะอ่าก็ทำหน้าของเราเนี่ยเอ่อสว่างขึ้นนะคะ ก็คือทำให้การผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิว ผิวที่หมองคล้ำเกิดจากการสะสมของผิวที่ตายแล้วนะคะ แล้วก็เร่งการผลัดเซลล์ผิว แล้วก็เผยผิวใหม่ให้ดูกระจ่างใส และมีสีผิวดูสม่ำเสมอยิ่งขึ้นนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ ให้ดูระหว่างก่อนกับหลังใช้ สอง สัปดาห์นะคะ สังเกตว่าผิวของเรามีความสม่ำเสมอแล้วก็ดูสว่างเป็นประกายมากยิ่งขึ้นนะคะ กระตุ้นการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวให้ผิวมีมีเซลล์ผิวใหม่ทันทีนะคะ แล้วก็ขจัดผิวหมองคล้ำสะสมมานานเออใครที่มีหมองคล้ำเอาผิวหมองคล้ำออกไปเอาผิวใหม่เข้ามานะคะ ก็ใช้สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะอ่าต่อไป anti wrinkle นะคะบวก base serum ก็คือพวกที่มีคนที่มีแบบริ้วรอยและร่องลึกตามแก้มหรือว่าตามตาอะไรอย่างนี้พวกนี้นะคะ มีริ้วรอย อยากให้หน้าของเราเนี่ยฟูขึ้นนะคะ ก็ตัวนี้เข้าไปช่วยนะคะ ผิวอ่อนแอจากการเผชิญมลภาวะ หรือว่าคอลลาเจนและอีลาสตินเนี่ยน้อยลง ก็ไปเสริมเสริมสร้างความแข็งแรงคอลลาเจนและอีลาสตินแข็งแรงขึ้น เพื่อช่วยลดเลือนริ้วรอยบางๆ และร่องลึกได้นะคะอ่าอันนี้นะคะก็ให้ดูนะคะ ระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้ แปด สัปดาห์นะคะ พบว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงสังเกตได้ถึงริ้วรอยและร่องลึกที่จางลงค่ะต่อไปนะคะอีกตัวหนึ่ง Firming นะคะ Amplifier บวกด้วย base serum สำหรับผิวที่หย่อนคล้อยขาดความกระชับนะคะอ่ารู้สึกผิวแบบลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกมากเกินไปนะคะ อยากให้มัน firm มากยิ่งขึ้นนะคะ อยากให้มันเด้งดึงกลับมา ก็สามารถที่ใช้ตัวนี้ได้นะ Firming Amplifier บวกด้วย base serum นะคะให้ผิวของเรากระชับยิ่งขึ้นเอ่อผิวเนี่ยสูญเสียความกระชับนะคะ แห่งความอ่อนเยาว์เมื่ออายุเรามากขึ้น คอลลาเจนและอิลาสตินเสื่อมลง ผิวจึงหย่อนคล้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ สามารถเข้าไปบำรุง แล้วก็ให้คอลลาเจนอิลาสตินเนี่ยแข็งแรง แล้วก็มีการถักทอและเกาะกันตัวกันแน่นขึ้น เพื่อให้ผิวดูกระชับและอ่อนเยาว์นะคะ นึกถึงเตียงนอนของเราเวลาแบบเราใช้งานนานๆ แล้วเตียงมันเริ่มแบบ <laughs> แฟบลงใช่ไหมคะ ทีเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนอิลาสตินนั่นแหละ ทีนี้เราพอเราเพิ่มตัวนี้เข้าไปมันเหมือนกับไปช่วยดึงให้เตียงนอนของเราตึงขึ้น เหมือนชั้นใต้ผิวของเรามันมีใยอยู่ค่ะ ตึงขึ้นนะคะ อ่าโอเค ต่อไปอีกตัวนะคะ ก็เป็นตัวเอ่อตัวนี้นะคะ ก็คือตัวตัวนี้แหละอ่าก่อนใช้กับหลังใช้ แปด สัปดาห์นะคะ ให้สังเกตริ้วรอยบริเวณร่องแก้มนะคะ ก็คือสามารถจะเห็นได้ว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงนะคะ ผิวมีความยืดหยุ่นดีขึ้น แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีความกระชับดีขึ้นค่ะ นะคะ ต่อไป Anti Spot นะคะ Amplifier Base Serum นะคะ ตัวนี้ ตรงจุดกับคนที่เป็นจุดด่างดำบนผิวนะคะ อ่า มีจุดอะไรก็ไม่รู้บนหน้านะคะ เออพวกที่เป็นสิวอะไรเงี้ยก็ชอบไปบีบไปบีบมันใช่ไหมคะ เออ มันมีจุดด่างดำมือมีอะไร มีกระ มีอะไรจากแสงแดดที่เราไปโดนนานๆ แล้วพอผิวมันสร้าง เขาเรียกอะไรนะ สีดำๆเมลานินอะไรอย่างงี้พวกนี้นะคะ อ่า แต่แต่พวกนี้ก็ต้องรักษานานหน่อย แต่สำหรับจุดด่างดำที่มาจากสิวอะ พวกที่แบบชอบไปแกะพวกเนี้ย พวกพวกเพราะมันมันทิ้งร่องรอยเอาไว้ของความดำอะค่ะ สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ อ่า ก็คือการสร้างเม็ดสีผิวมากเกินไปนะคะ แล้วก็ปรากฏเป็นจุดดำที่เห็นได้ชัดเนี่ยของผิว ก็คือเวลาเราใช้วิตามินตัวนี้เข้าไปนะ เทคโนโลยี Spot Marketing วิตามินซีนะคะ มีส่วนผสมของวิตามินซีลดการก่อการเกิดของเม็ดสีผิว แล้วก็ เพื่อจุดด่างดำเนี่ยจูดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดเจน นะคะ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงเห็นว่าขนาดจุดด่างดำลดลงนะคะ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงเห็นว่าจุดด่างดำแล้วก็ทั้งขนาดแล้วก็สี นะคะ คือลดลง แล้วก็ช่วยลดเลือนจุดด่างดำที่กำจัดได้ยาก แล้วทำให้ผิวของเราสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ ผิวเนี่ยสว่างใสขึ้นด้วยจุดด่างดำก็ลดน้อยลงด้วยหลังจากใช้สี่สัปดาห์นะคะ อ่า ทีนี้นี่นี่เลยนะคะ ก็คือแบบ เป็นเป็นตารางให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราอยากได้ตัวไหนมาตอบโจทย์ผิวของเรา เราก็สามารถเลือกมาได้เลยนะคะ เป็น H B W ตัว F หรือว่าตัว S นะคะ พอเราพอเราเห็นว่าเฮ้ยอยากให้ firm ก็หยิบตัว F มา อยากให้มันสว่างใสก็หยิบตัว B มา แล้วก็อยากให้มันแบบ ลดรอยจุดด่างดำก็หยิบตัว S มาอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเค ทีนี้ก็ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือจบแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมของ Artistry ที่สามารถที่เลือก หัว <laughs> นาจะเรียกง่ายๆ ว่าเรียกหัวของผลิตภัณฑ์มานะคะ แล้วก็มาใส่ Amplifier นั่นเองนะคะ มาใส่ใน เบสซีรั่มของเรานะคะ ผสมสดผสมเองนะคะ แล้วก็สามารถจะใช้ได้เลยนะคะ เช้าเย็นนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือวิตามินซีเซรั่มนะคะ ตัวนี้น้องเขาก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถตอบโจทย์ผิวได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าพอมีตัวนี้ขึ้นมาก็สามารถที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ของเราได้เองในขวดเดียว ด้วยการขอฝาก Artistry Signature Select Personal Line Serum ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ